เกษตรกร,ร,กรไทยทำทุกไร่าก็ไม่รวยดินเสื่อมเชื้อโรคและ,มะแมลงศัตรูพืชต้นทุนสูงผลผลิตต่ำ บริษัทสตาร์ซันไยเห็นความทุกข์ยากของเกษตรกรไทยที่ต้องแบกรับค่าใช้จ่ายต่างๆรวมทั้งค่าปุ๋ยเคมีที่มีราคาแพงขึ้นทุกวันจึงได้นำปุ๋ยอินทรีย์น้ำซูเปอร์ซันฮีโร่และซันไคโตซานปุ๋ยนาโนเทคโนโลยีจากประเทศญ,ญี่ปุ่นและผลวิจัยจากมหาวิทยายลัยเกษตรของไทยที่ช่วยเกษตรกรไทยลดต้นทุนและสามารถเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรได้60-95เอร์เซตเป็นที่ฮือฮาอย่างมากในรอบปีที่ผ่านมา และวันนี้บริษัทสตาตสันชายยังคงเดินหน้ามุ่งหวังให้เกษตรกรไทยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วยปุ๋ยน้ำอินทรีย์ซุปเปอร์ซันฮีโรและสันไโตซานคู่สีปลดหนี่เกษตรกรไทยจะมาช่วยพลิกชีวิตเกษตรกรไทยให้อยู่ดีกินดีมีตังค์ใช้ เพราะคู่สีหือสารสกัดจากธรรมชาติแท้ปลอดสารพิษร้อยปร์เซ็นปลอดภัยทั้งผู้ใช้และผู้บริโภคช่วยแก้ปัญหาเรื่องดินเสื่อมโทรมช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้อย่างมหัศจรรย์เพราะเลี้ยงจากจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ต่อพืชกว่า100สายพันธุ์คัดเฉพาะสารอาหารที่เป็นประโยชน์โดยตรงสําหรับพืชนํามาย่อยโมเลกุลเพื่อให้พืชสามารถนาไปใช้ได้อย่างรวดเร็ว สารสกัดไคโตซานช่วยกระตุ้นให้พืชผลิตสารป้องกันตัวเองจากเชื้อโรคต่างๆและยังช่วยป้องกันตัวเองจากการกัดดูดจากแมลงศัตรูพืชต่างๆได้ซูเปอร์ซันฮีโโ่และซันไคโตซานพร้อมแล้ว ที่จะช่วยให้พืชของท่านจะเริ่มเติบโตได้อย่างมหัศจรรย์ผ่านการพิสูจน์จากผู้ใช้จริงมาแล้วทั่วประเทศผลโรคทน,นแมลงผลแรงกตเร็วดอกใบสวยผลโตหัวใหญ่ขายได้กับพืชสวนไร่นาทุกชนิดช่วยให้ท่านลดต้นทุนค่าปุ๋ยค่ายาค่าสารเคมีช่วยเพิ่มคุณภาพและผลผลิตทางการเกษตรได้60-9ปเซ ซูเปอร์ซันฮีโร่และซันไคตซานคู่สีปลดหนี้เกษตรกรไทยช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตใช้แล้วรวยสินค้ารับประกันคุณภาพใช้กับพืชผักสวนครัวเจ็วันไม่เห็นผลยินดีคืนเงินผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทสตาร์ซันชายจำกัดเพราะเราอยากให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น